สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งหน้าแต่งสวยยังไงให้คนมาส่องเฟซแล้วตะลึงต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 ึงไปนะคะ <laughs> ก็เริ่มแรกนะคะเราก็มาใส่อันรองพื้นนะคะของ Maybelline ค่ะ เบอร์นี้เบอร์สี่สองสองแปดนะคะก็นั้นนั้นเขาก็ลงด้วยครีมกันแดดมาแล้วนะคะ ต่อจากนั้นค่ะเขาก็มาใส่ cushion ของโซล่าค่ะ มาเป็นตัวคอนซีลเลอร์เขาเขาใส่หลายโพดก็ไม่ต้องตกใจเนาะทาทืดหาดเหลือเกิน <laughs> ทาเยอะเกินค่ะ ก็ค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ ต่อจากนั้นค่ะเขามาใส่ลิปแม็กที่มันเป็นสีออกแดงๆกล่ำๆนะคะ มาเป็น base ก่อนเพื่อจะทำให้สี blush on นั้นมันดูเด่นชัดนะคะ ใต้ตามันดู bling bling แบบสวยงามค่ะ เปิดเฟซมานี่แบบโอ้ยคนมาส่องนี่แบบว้าว <laughs> นะคะก็ต่อจากนั้นค่ะเขาก็มาลงด้วยแป้งฝุ่นของธนาคารค่ะมื้อนี้ใช้แป้งฝุ่นของธนาคารเหมือนเช่นเคยนะคะค่อยๆเกลี่ยไปทั่วทางหน้านะคะกับขาวอกโลกอยู่ค่ะ แต่ค่อยๆปัดไปนะคะไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะอ่อนไปเองนะคะ จากนั้นค่ะเขามาลง contour ค่ะของตัวนี้ของของ Freedom นะคะกับโอ้ยปาดหัวเถิกแบบเออดำโพดค่ะ เดี๋ยวเขามาเกลี่ยไหมนะคะเขาจะแบบเขาลืมค่ะเขาลืมเคาะจากน้อยนึงนะคะก็ค่อยวาดตามโครงหน้านะคะ เหมือนไปฉีดโบท็อกฟิลเลอร์มานะคะ ตามกรอบหน้ากรอบคางนะคะ ให้มันดูเรียวดูเฉี่ยวนะคะ ต่อจากนั้นค่ะเขามาใส่ดินสอของ Maybelline เอ้ยบอแมนดินสอของเมลินดาค่ะ ในการวาดโค้งคิ้วนะคะ ก็ใส่นิ้วก้อยค่ะ เป็นตัวจุดศูนย์กลางก็คือเป็นตัว control นะคะ เป็นตัวควบคุมทิศทางในการวาดคิ้วนะคะ ต่อจากนั้นเขาก็ใส่แปรงที่เป็นแง่งๆที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ ปัดเศษคิ้วให้มันแบบดูฟุ้งๆนะคะ ต่อจากนั้นค่ะเขาก็มาใส่จุ่มสีของ palette ของโซวีวานะคะ สีออกน้ำตาลเข้มๆนะคะ ถมไปตรงที่บริเวณเฮาวาดโค้งคิ้วไปนะคะมื้อนี้ใช้ palette ของ Charlotte Tilbury ค่ะ เป็น palette ทาตาที่เขาบ่เคยหยิบมาใส่เลย แต่แบบเออสีแบบ ถ้าถามว่าสีออกแบบชัดบอตัวสีที่เป็นน้ำตาลแบบอ่อนๆน้ำตาลเข้มๆอะค่ะ ทาไปมันจะบ่ติดสีเท่าใดค่ะ หรือว่าเขาถิ่มไว้นานก็บ่รู้นะคะ แต่สีที่แบบเออต่อมาที่เป็นสีออกเป็นเขียวขี้ม้านะคะทาไล่เข้ามาจากหางตาหัวตาเนี่ยค่ะ สีชัดมากนะคะ สีสวยอยู่นะคะเขาก็จะทาตรงหัวตาแล้วก็หางตาให้มันดูตาดูกลมโตนะคะถ้าจากนั้นเขาก็ใส่นิ้วกลางแต่สีเหลืองผ้าๆแบบเหลื่อมอีหลีค่ะ palette ตัวนี้แบบเหลื่อมสวยนะคะ ทาตรงหัวตาตรงกลางตานะคะ ตรงหัวตาเขาก็ใส่สีขาวภาพๆนะคะ สีเหลืองภาพๆทาเป็นขีดตาจากน้อยนึงนะคะเฮ็ดให้ตามันดูกลมโตนะคะ palette blush on มื้อนี้เขาใส่ของ Avon ค่ะ Avon มาแล้วนะคะ ก็ตัวนี้กับยาดาม่านะคะก็เป็น palette ที่แบบเออเขาอยากมาใส่อีหลีเขาก็บ่ได้ซีเรียสนะคะเขาก็ปัดไปทั่วตรงบริเวณเหนือซานดังนะคะหาดมาตรงดังนะคะหาดไปหาดมามื้อนี้ก็ใส่ลิปสติกของอ่าอันตัวแรกจำบ่ได้นะคะ สีออกนูดๆนะคะ ตัวที่สองก็เป็นลิปสติกของแม็กนะคะ สีนี้สีงามค่ะ แบบสวยอีหลีค่ะ เป็นสีออกแดงกล่ำๆนะคะ ที่เขาเป็นทา blush on เมื่อกี้นี่นะคะเขาก็มาทาต่อนะคะสีเรียบร้อยแล้วค่ะประมาณเท่านี้นะคะกับแบบสวยเจิดจรัสสวยคุ้มค่าสวยในวัย สี่สิบ up up ของเรานะคะ ประมาณเท่านี้ถ้าเกิดคนมาส่องเฟซเราแบบคนมาแอบดูเราก็จะแบบรู้สึกแบบว้าวอีนี่แต่งหน้าประมาณจากชั่วโมงคืองามแท้นะคะอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อขอบพระคุณค่ะ